สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้าทุกคนนะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ไปดูข่าวแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ แฟนเรือรอฉลองแชมป์รัฐบาลอังกฤษอนุญาตแฟนบอลเข้าสนามเกมสุดท้ายลีก แฟนบอลเรือใบสีฟ้าของประเทศอังกฤษนะคะ ดีใจแห่คอมเมนต์เพราะโอกาสที่จะเข้าร่วมยินดีกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีโอกาสชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกันถึงขอบสนามแล้วค่ะ หลังจากรัฐบาลอังกฤษนะคะนำโดยรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน ได้ออกมาเปิดเผยว่าในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ทางรัฐบาลจะอนุญาตให้แฟนบอลกลับเข้าชมเกมในสนามได้ไม่เกิน 10,000 คนค่ะ ซึ่งในวันที่ 13 พฤษภาคมนั้นซิตี้จะได้เล่นในบ้านนัดสุดท้าย ซึ่งพบกับเอเวอร์ตัน โดยตามธรรมเนียมแล้ว ทีมแชมป์จะได้ชูถ้วยเมื่อได้เล่นเกมในบ้านนัดสุดท้ายนั่นเองค่ะ บางครั้งแฟนบอลนะคะอาจจะไม่ได้มองถึงการฉลองแชมป์ไปมากกว่าการได้สัมผัสนักเตะที่เขารักอย่างกุนอาเกโรและก็แฟร์นันดินโญเพราะนี่อาจเป็นเกมและฤดูกาลสุดท้ายของพวกเขาค่ะ และคงไม่อยากให้จากไปแบบดาบิดซิลบาที่นัดสุดท้ายเล่นในเอติฮัดกับไร้แฟนบอลเข้ามาในสนามค่ะ สุดยอดเลยนะคะ บรรยากาศได้แน่นอนรอลุ้นกันต่อไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ มาดูทางด้านฟานเกาค่ะ ฟานเกาเผยเกือบได้ตัวสโตนมาผีแต่เสียดายเจ้าตัวบอกอยากเล่นให้แต่ซิตี้ ล่าสุดนะคะ หลุยส์ฟานเกาได้ออกมาเปิดเผยว่า สมัยเขาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาเคยเกือบได้ตัวจอห์นสโตนอดีตกองหลังของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมค่ะพอได้ติดต่อกับเอเย่นนักเตะแล้ว แต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธไม่อยากมาพร้อมเผยว่าใจเขาอยากจะเล่นให้กับฝั่งสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นค่ะ ฟานเกากล่าวนะคะว่าจอห์นสโตกลับมาเล่นด้วยฟอร์มที่ดีอย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งนะ ผมจำได้ว่าเคยชื่นชมเขาในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งที่มีฝีเท้าและบุคลิกดีมากในตอนนั้นกับเอเวอร์ตัน และนี่นะคะจึงเป็นเหตุผลที่ผมอยากให้เขามาอยู่ยูไนเต็ด มันคงจะดีมากหากเขามาจริงๆ เพราะเราได้ทำการติดต่อเอเย่นต์ของเขาเรียบร้อยแล้ว แต่ท้ายที่สุดสโตนกลับตอบว่าใจของเขาขอเลือกไปเล่นกับแมนซิตี้แทน เราเองเสียดายเขานะ แต่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาด้วย ซึ่งเขาก็เลือกไม่ผิดจริงๆสโตนพูดแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าได้ใจแอดมินไปเต็มๆเลยค่ะ นักเตะนะคะมีใจมาเรือแบบนี้หายากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเตะคนนี้ห้ามขายเด็ดขาดนะคะบอส จับต่อสัญญายาวๆไปเลยค่ะ สุดยอดน้องหินเอาใจไปเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับสโตนของเราค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ มาดูทางบ้านฝั่งเอลกุนกันบ้างค่ะ สื่อปูด PSG ลุกคืบเจรจากุนหวังปาดหน้าทุกทีมแล้ว ล่าสุดนะคะสโมสร PSG ยอดทีมจากฝรั่งเศส ได้ทำการติดต่อกับกุนอัเกโรกองหน้าจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูงพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อทาบทามไปล่าตาข่ายให้กับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการเร่งเจรจาครั้งนี้เพราะหวังจะเอาชนะทุกทีมที่ต้องการเอลกุนนั่นเองค่ะ ตามรายงานจาก onefootball.com นะคะ ดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินากำลังจะหมดสัญญากับทีมเรือใบสีฟ้าในเดือนมิถุนายน และยังไม่ได้มีการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดค่ะทำให้นะคะตอนนี้เจ้าตัวเนื้อหอมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อบรรดาบิ๊กทีมในยุโรปและสามารถเปิดเจรจากับสโมสรใดก็ได้นอกเกาะอังกฤษแบบฟรีไม่มีค่าตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้า หากกุนจะย้ายไปค้าแข้งล่าตาข่ายให้กับ PSG เสียดายกันไหมคะ ส่วนแอดมินนะคะบอกเลยว่าเสียดายมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ลุ้นให้สโมสรต่อสัญญาของกุนนะคะ เพราะเงียบมากเลยค่ะ ตอนนี้นักเตะระดับตำนานของทีม อยากให้อยู่ต่ออีกสักปี 2 ปีค่ะ ค่อยย้ายนะคะ ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายวันนี้นะคะ มาดูทางด้านฝั่งเจ้าแสบเมนดี้กันบ้างค่ะ งานเข้าเมนดี้โดนค่าปรับ 1,000 ปอนด์เหตุซิ่งลัมโบไม่มีประกันและใบขับขี่ เบนจามินเมนดี้นะคะกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับผิดพร้อมโดนตำรวจปรับเงิน 1,000 ปอนด์ข้อหาขับรถไม่มีใบประกันหรือใบอนุญาตค่ะ ระหว่างควบโบกินี่คันหรูนะคะโฉบเฉี่ยวไปบนถนน เจ้าของค่าตัว 52 ล้านปอนด์ควบรถหรูสีขาวสุดสวย ก่อนแถบเชเชียร์โดนตำรวจเรียกให้จอด และเขาไม่สามารถเอาเอกสารต่างๆ ที่ถูกเรียกมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ นั่นทำให้ตำรวจนะคะ จัดการยึดรถหรูมูลค่า 475,000 ปอนด์ไว้ก่อนค่ะ โดยเรื่องดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเมื่อตอนตี 5ของวันที่ 15 พฤศจิกายนปีก่อนค่ะ ตำรวจเชเชียเผยว่าชายวัย 26 ปีจากเปรสบิวรีเขาได้ยื่นเรื่องนะคะ ยอมรับผิดผ่านทางออนไลน์ ข้อหาขับรถโดยไม่มีประกันและขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะ ชายคนนี้นะคะถูกปรับเงิน 880 ปอนด์และถูกสั่งให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษอีก 88 ปอนด์และเงินอื่นๆอีก 90 ปอนด์พร้อมโดนตัดคะแนนความประพฤติไป 6 แต้มค่ะ เอาอีกตูแล้วเบื่อหน่ายกับเองจริงๆค่ะเมนดี้ งานไม่หาหาแต่เรื่องจริงค่ะเจ้าแสบ ความประพฤติติดลบทุกปีเลยค่ะ สร้างผลงานนอกสนามอีกแล้วนะคะ ในสนามไม่มีผลงานเลยค่ะ กลับไปสร้างผลงานนอกสนามแทนแบบนี้บอสเป๊ปของเราจะว่ายังไงกันบ้างคะเนี่ยสำหรับเมนดี้จอมเกรียน เพื่อนๆพี่ๆล่ะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเมนดี้อย่างไรบ้างคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ และแอดมินจะตามไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ